ไปดูดราม่าของคัลแลนจองกันหน่อยครับสองหนุ่มเกาหลียูทูบเบอร์ชื่อดังที่มาดังในประเทศไทยนะครับหลังจากที่มีการรีวิวการท่องเที่ยวในหลาย ๆ จังหวัดเป็นกระแสดราม่าในเรื่องของราคาสินค้าที่ขายให้กับนักท่องเที่ยว ก่อนหน้านี้ไก่ทอดหาดใหญ่ เรียกได้ว่าเจ้าของร้านต้องเอาเงินทอนมาคืนเลยทีเดียว เพราะว่าตอนนั้นก็มีปัญหาเก็บเงินเกินราคาขาย รอบนี้ไปเที่ยวเกาะปันหยี เรือไปส่ง1,000แต่ไอ้ที่พีคไปกว่านั้นคือของที่ระลึกบนเกาะเปลือกหอยใน Shopee ขาย100เดียว ขายตรงนั้น 500 ก็ไม่ว่า แต่ไม่แจ้งราคาลูกค้า แถมยังยัดเยียดให้ลูกค้าซื้อหลายชิ้นจากแถมกลายเป็นต้องจ่ายเงินเพิ่ม นั่นแหละครับคือดราม่าของปันหยีณตอนนี้ ก็ดูจากในคลิปรีวิวกันมา ก็ผมก็คงต้องบอกอย่างหนึ่งว่าจากประสบการณ์ที่เป็นนักท่องเที่ยว ทั้งเที่ยวแบบโลโซ ทั้งเที่ยวแบบไฮโซ ที่ว่าแพงๆก็ไปกันมาหมดแล้ว ไปกันมาเราก็ต้องบอกอย่างหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวถ้าเป็นของภาครัฐมันราคาถูกใครๆก็ไปได้ขอให้มีเงินไม่ต้องมีเยอะมากก็ไปได้ แต่ถ้าไปทะเลแล้วต้องไปนอนบนเกาะอันนี้แหละครับทำการบ้านให้หนักว่าของบนเกาะราคาเท่าไหร่ อาหารบนชายฝั่งอาจจะจานละ 30 หรือ 40 บนเกาะอาจจะ 80 คือราคาเท่าตัว เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต้องนำอาหารจากชายฝั่งเข้าไปปรุงให้บนเกาะ มันไม่ได้มีฟาร์มอาหารอยู่บนเกาะ มันไม่สามารถผลิตอาหารเองได้เพียงพอกับนักท่องเที่ยว เลยมีค่าขนส่งเพิ่มเข้ามา แต่อย่างไรก็ตามครับ ข่าวเขาเล่าลือกันว่ากระพงทอดน้ำปลาที่ปันหยีนี่ตัวละ 1,800 เลยเหรอมีนักท่องเที่ยวเคยไปกินก็ทำรีวิวเอาไว้ ขนาดผู้ประกอบการบนร้านเนี่ยนักข่าวไปถามเรื่องให้อธิบายเรื่องคลิปการรีวิวท่องเที่ยวของหนุ่มยูทูบเบอร์เกาหลี2รายเนี่ยไม่พูดเรื่องราคา แค่บอกว่ามีการแจ้งราคา จริง ๆ แล้วคนไทยอยากรู้ทั้งการแจ้งราคา และราคาที่ต้องจ่ายว่ามันเท่าไหร่กันแน่ แม้หน่วยงานราชการจะบอกว่าค่าเรือนี่คือราคากลางก็ตามนะ แต่ในมุมนักท่องเที่ยวเอง เราจะไปเที่ยวเนี่ยในเศรษฐกิจแบบนี้เราก็อยากจะ save เงินที่สุดแน่นอนว่าข่าวว่าของปันหยีแพง ปันหยีเนี่ยจะไปเนี่ยมันคือกระบี่ ขับรถไปก็2 วัน วันหนึ่งนอนอีก1วันกว่าจะไปถึง คนจะไปเที่ยวต้องตั้งใจไปเที่ยวจริงๆ แต่อย่างไรก็ตามครับไม่เดือดร้อนผมแล้วครับ ผมไม่มีตังค์จะไปเที่ยวไกลขนาดนั้น แต่ถ้ามันต้องขายราคาของที่ระลึกชิ้นละ500 Shopee ขาย100ขายตรงหน้าเกาะเนี่ย500ขนาดนั้นไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับ อย่างไรก็ตามครับเงินเราน้อยไปเที่ยวที่อื่นสบายใจกว่าครับ ส่วนใครมีเงินเหลือเชิญได้ เพราะว่า ราคาการใช้ชีวิตของเรานั้นไม่เท่ากันถ้ามันแพงไปเราก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ